กลับมาพบกับ MBKCONNECT กันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาทุกคนท่องโลกธุรกิจของ เอ็ม บี เค กันค่ะ วันนี้ MBKCONNECT จะขอแนะนำแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ กับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น ที่ท่าเรือ Riverdale หรือ Riverdale Marina ท่าเรือ Riverdale ตั้งอยู่ใน Riverdale District แหล่งรวมธุรกิจในเครือ เอ็ม บี เค ค่ะ ที่ Riverdale Marina เป็นพื้นที่การจัดงานได้หลากหลายรูปแบบ รวมถึงยังจะเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวทางน้ำแห่งใหม่ของปทุมธานีอีกด้วย ซึ่งทางจังหวัดปทุมธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหอการค้าไทย ได้ร่วมกันทดสอบเส้นทางนำร่อง ในโครงการจัดทำข้อมูลสร้างสรรค์การท่องเที่ยวทางน้ำ จากกรุงเทพมหานคร มานนทบุรี ปทุมธานี และสิ้นสุดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวทางน้ำ ผลักดันการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพกันด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับ MBKCONNECT ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ